สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ พฤหัสบดี 17 ธันวาคม 2563 ครับ 21:50 น.ครับ ก่อนนอนคืนนี้ก็อยากจะบันทึกประวัติศาสตร์ ของประเทศไทยผ่านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ มาสแกนดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น กับประเทศของเราบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่พาดหัวข่าวใหญ่ครับ แม่ยกทรายโดนแล้วตำรวจแจ้งข้อหาผิดมาตรา 112 ถึง 116 เต้นณัฐวุฒิจ่อได้พักโทษใส่กำไล EM แทนทอ.ใช้งบ กว่า 54 ล้าน ปรับปรุงห้องน้ำเครื่องบิน ทรายโดนแล้วแจ้งข้อหามาตรา 1216 เจ้าตัวโพสต์ แค่โอเค number one รับทราบเรียกข้อกล่าวหาสน.บางเขน 21 ธันวากรรมาธิการเปิดปิดจ็อบเชิญม็อบให้ข้อมูลศิระเผย เชิญแล้วใครไม่มา โยนใครทำอะไรไว้ก็ติดตาราง ด้านบนครับเปิดสายสีทองครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ รัฐมนตรีกลาโหมทดสอบขึ้นรถสายสีทองระยะที่ 1 สถานีธนบุรี คลองสานหลังเป็นประธาน พิธีเปิดโครงการนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองนั่งซะหน่อยฮะ บิ๊กตูโอ บิ๊กตูโอ ไอเดีย ผมแจกคนละครึ่งเฟส 3ครับ นี่ก็ผู้โชคดีนะครับดวงเฮงครับนางสาววาสนา ธาราทิฏฐานครับซ้ายครับสาวพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 ล้าน 12 ล้านครับ ขณะที่ดาบตรีชัยเดชเดชขันขวาบนฮะสภ.เมือง อุดรธานีและ คุณจารุวรรณโสยกิจสาวโรงงานจังหวัด ปราจีนบุรีรับโชคคนละ6ล้านครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถกสบคสกัดโควิดแบ่งโซนงานฉลองปีใหม่ 64 สอบแกรมมี่จัดคอนเสิร์ตบิ๊กเมลเทน ด้านล่างนี้ฮะขึ้นลงพัก นายพริชชิวลักษณ์หรือเพนกวินแกนนำราษฎรรับทราบข้อหา ม.112 ที่สน.สำราญราษฎร์ขณะที่นางสาวอินทิราหรือทรายเจริญปุระโดนสน.ตำรวจบางเขนเอาผิดมาตรา 112 และ 116 ครับ ไม่ใช่แค่โควิด การเมืองภาวะฉุกเฉินเรื่องอากาศก็ด้วยนะครับ จวกสภาวิศวกรไม่แก้ฝุ่นพิษนะครับประยุทธ์เดือด จัดมุ่งจ้องแต่ตำหนิ ติติงบิ๊กตู่ของขึ้นจวกสภาวิศวกร ปมโบยรับไม่ได้ฝุ่นพิษซัดควรให้เสนอแนะแนวทางแก้ สาวปากน้ำรวยเลข12 ล้านครับนี่อ่านแล้วนะครับ มีรถกระหน่ำครับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าประชาธิปัตย์รัฐมนตรี กระทรวงพาณิชย์ครับแถลงข่าวพาณิชย์ลดกระหน่ำ นี่ฮะ ลดภาระค่าครองชีพนะครับ นี่ครับนี่ก็คือ เดลินิวส์ อ้อนี่ตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะฮะ เสียงซ้อมมาตรการใหม่แก้ลอตเตอรี่แพงรวมชุดนะครับ ทั้งหมดคือ เดลินิวส์ นะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคุยเสร็จขอบคุณเดลินิวส์มากๆครับ สวัสดีครับ